สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำเพจ Facebook แล้วก็สอนการทำโลโก้โดยการใช้แอปในโทรศัพท์มือถือนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการเข้า Facebook นะคะ แล้วก็เข้าไปที่เมนูค่ะ กดเมนู 3 แถบนะคะ กดเข้าไปที่เพจค่ะ จากนั้นนะคะ กดเข้าไปที่คำว่าสร้างนะคะ เราจะสร้างเพจนะคะ แล้วก็เริ่มต้นการใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนหมวดหมู่ที่จะใช้นะคะ เราจะใช้เป็นสินค้าและบริการค่ะ เราจะใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ ต่อมานะคะเป็นการตั้งชื่อเพจนะคะ เราจะทำเพจเกี่ยวกับการขายเคสโทรศัพท์มือถือค่ะ เราจะตั้งชื่อเพจว่าเคส iPhone นะคะ ราคาถูกค่ะ พอเราตั้งชื่อเพจเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราไม่มีเว็บไซต์นะคะ ให้เราติ๊กคำว่าฉันไม่มีเว็บไซต์ได้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กคำว่าถัดไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการสอนทำโลโก้นะคะ เราจะทำโลโก้ร้านของเราเองนะคะ โดยการใช้แอป Canva นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูการทำโลโก้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปการทำโลโก้นะคะ เราจะโหลดแอปก่อนนะคะ ที่มีชื่อว่า Canva นะคะ กดค้นหาได้เลยค่ะ แอปมันจะมีหน้าตาเป็นตัว C ใหญ่แบบนี้นะคะ เขียนว่า Canva นะคะ แล้วก็กดโหลดได้เลยค่ะ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะคะ เข้ามาหน้าแอปนะคะ หน้าแอปจะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะเข้าไปในการทำโลโก้นะคะ โดยเลือกพื้นหลังนะคะ ที่เราอยากได้นะคะ เป็นสีสันสีอะไรก็ได้นะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ เราจะกดเข้าไปที่ม้วนฟิล์มนะคะ โดยเราจะไปเอารูปภาพนะคะ ที่เราต้องการมาทำโลโก้นะคะ เลือกมา1รูปนะคะ และจัดวางตามใจชอบเลยค่ะ พอจัดวางรูปภาพเสร็จนะคะ เราจะมาทำตัวหนังสือนะคะ เปลี่ยนตัวหนังสือให้กลายเป็นแบบของเรานะคะ เป็นชื่อเพจ แบบนี้ค่ะ พอเราเลือกรูปภาพเสร็จนะคะ ต่อไปเราจะไปที่ฟอนต์นะคะทำการเขียนโลโก้ที่เราต้องการนะคะ โดยเราจะเขียนเป็นชื่อเพจของเราเองนะคะ เพจที่เราตั้งเมื่อกี้นะคะ ชื่อว่าเคส iPhone นะคะ ราคาถูกค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะไปเลือกฟอนต์นะคะ ฟอนต์มีให้เลือกมากมายนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ว่าเราอยากได้ฟอนต์ประมาณไหนนะคะ แล้วก็เลือกสีตัวหนังสือได้ด้วยนะคะ เราจะเลือกฟอนต์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จัดวางตามใจชอบเลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีโทนประมาณไหนนะคะ พอเราจัดวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการบันทึกรูปภาพได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ พอเราบันทึกโลโก้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำรูปภาพหน้าปกนะคะของเพจนะคะ กลับไปที่เดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกเป็นภาพหน้าปกของ Facebook นะคะ นี่ค่ะ เราสามารถเลือกรูปภาพมาวางได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการเลือกรูปภาพมาวางนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปที่ม้วนฟิล์มเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราจะนำมาใช้ในการทำภาพหน้าปกนะคะ นี่ค่ะ เลือกขนาดได้ตามใจชอบเลยค่ะ ว่าเราจะจัดวางไว้ตรงไหนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือนะคะ ให้เป็นของเรานะคะ โดยการทำขึ้นมาใหม่ แบบนี้ค่ะ เราจะเขียนว่าเคส iPhone ค่ะ ราคาถูก และเราก็สามารถเลือกฟอนต์ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เปลี่ยนฟอนต์ได้ และเลือกสีตัวหนังสือได้ตามใจชอบเลยนะคะ สามารถปรับขนาดได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ขนาดที่เราต้องการนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเสร็จจากหน้าที่เราทำโลโก้เสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับเข้าไปที่ ในเพจนะคะ ในแอป Facebook นะคะ เพื่อเพิ่มรูปภาพโปรไฟล์ แล้วก็เพิ่มรูปภาพหน้าปกนะคะ นี่ค่ะที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้กดคำว่าใช้ได้เลยค่ะ เราก็จะได้โลโก้ ของเรามานะคะ ต่อไปเป็นภาพหน้าปกค่ะ ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาสามารถเลื่อนปรับได้นะคะ ว่าจะได้ประมาณไหนนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ กดบันทึกแล้วให้กด เรียบร้อยนะคะ หน้าเพจของเราก็ จะขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ กดเข้าไปนะคะ เราก็เขาจะสอนขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็กดเชิญเพื่อนนะคะ ให้มาถูกใจ เพจของเรานะคะ กดได้เลยค่ะ เชิญกี่คนก็ได้นะคะ เราส่งคำเชิญไปนะคะ เพื่อนก็จะได้รับคำเชิญ เชิญเพื่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสร้างโพสต์นะคะ เพื่อขายของ ของเรานะคะ ให้กดคำว่ารูปภาพค่ะ เราจะเข้าไปเอารูปภาพที่เราจะขายนะคะ กดคำว่าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เขียน ว่าเราจะขาย อะไรนะคะ ราคาเท่าไหร่ แล้วค่าส่งเท่าไหร่นะคะ เราจะเขียนว่า เคส iPhone นะคะ มี4สีนะคะ แล้วเขียนราคากำกับค่ะ ราคา 150 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการเขียนค่าจัดส่งนะคะ เราจะจัดส่งโดยการใช้ Flash Express นะคะ ค่าจัดส่งขั้นต่ำคือ 40 บาทนะคะ พอเสร็จนะคะ เราก็สามารถอัปโหลดลงได้หน้าเพจได้เลยค่ะ กดคำว่าเผยแพร่นะคะ แล้วโพสต์ก็จะสร้างนะคะ พอมันขึ้นคำว่าโพสต์แล้วนะคะ เราก็จะมารีหน้าเพจดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าหน้าเพจ ขึ้นโพสต์ของเราหรือยังนะคะ ที่เราโพสต์ไปเมื่อกี้นี้ การขายนะคะ กดเข้าไปที่โพสต์นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้น ที่เรา ลงขายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจในสินค้าของเรานะคะ เราก็จะมากดเพิ่มปุ่มนะคะ เพื่อเพิ่มช่องทางการติดต่อนะคะ เราก็จะกด คำว่า ส่งข้อความนะคะ แล้วกดบันทึกเข้าไปค่ะ พอเราได้ปุ่มส่งข้อความแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถทักทาง inbox ของเรามาได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อจะสั่งสินค้า ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงโควิดนะคะ เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอบคุณค่ะ